ก็ติดค้างกันไว้นะครับสำหรับคอนเทนต์หนึ่งที่เคยพูดกันไว้นะเพราะว่า ส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่กว่าจะเป็นทีม Arsenal มาจนถึงทุกวันนี้ในชุดของพี่มิเกลอาร์เตต้าได้เนี่ย มาดูกันครับว่าเราขุนพล คู่บัลลังก์ <laughs> นะมือซ้ายมือขวาของพี่มิเกลอาร์เตต้ามีใครบ้างถ้าเผื่อเราได้ดูการถ่ายทอดสดจะเห็นนะครับว่าเหล่า Staff ที่คอยอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหทุกคนจะทำหน้าที่ ได้แบบดีเยี่ยมเลยเวลายิงประตูได้พี่ต้าจะต้องหันมาก่อนแล้วกูจะกอดใครดี <laughs> หันไปจะต้องกอดใครดียินดีกับใครดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเรียบเรียงมา5ตำแหน่งและ5ตำแหน่งนี้เป็น5ตำแหน่งสำคัญจริงๆครับมือซ้ายมือขวานะ ยังไม่ต้องรวมถึง Staff ของทีมแพทย์นะ <laughs> เยอะไปเอาแค่เป็นหลักๆก่อนนะครับหลายคนบอกว่าเอ้ยมาพร้อมพี่ตาเปล่าไม่ใช่นะหลายคนเพิ่งมาแล้วพี่ตาไปดึงมาแล้วไปดึงมาจากสโมสรดีๆทั้งนั้นอ่ะเรามาไล่กันสำหรับผู้ช่วยมาดเข้มแล้วคนนี้ผมชอบชอบแต่อายุดูน่าจะเยอะกว่าพี่ต้านะแต่ว่าการทำหน้าที่ ของพี่เขาคนนี้ดูแล้ว ดูแบบสุขุมนุ่มลึกนะเราไม่ค่อยเห็นพี่คนนี้เขาออกอาการกระเลี้ยวกระลาดเท่าไหร่นะเป็นคนคอยที่จะดึงอารมณ์ดึง action พี่ต้าด้วยครับสำหรับผู้ช่วยถ้าผมเปรียบเสมือนก็เป็นมือขวานะครับคนนี้ไม่ใช่ใครครับก็คือพี่อัลเบิร์ตสตุยเฟนเบิร์ก <laughs> สำเนียงอาจจะไม่ชัดเจนนะก็ถ้าเผื่อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับตุยเฟนเบิร์กนะโอ้โหเป็นทีมงานที่เป็นพูดง่ายคือพี่ต้านำเข้ามาตั้งแต่ธันวาคมปี 2019 นี่เอามาพร้อมกันเลยนะครับเป็นชาวฮอลแลนด์นะก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วยไม่ต้องห่วง มันเป็นชาวฮอลแลนด์นะครับทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับร่วมกันกับพี่ต้ามาเลยนะแล้วก็เคยทำหน้าที่เป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติเวลส์นะแต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเนี่ย head coach ของเวลคือใครนะครับพี่ซุยฟันเบิร์ดนี่มีอาชีพการเป็นโค้ชที่รุ่งโรจน์นะเริ่มต้นจากการเป็นโค้ชเยาวชนที่เฟนยอร์ดเฟนยอร์ดเฟนยูดเอาแล้วแต่ละกันเอาสำเนียงนะบดีเป็นคนไทย <laughs> บางคนบอกพี่บางคนหนอดบางคนหยอดบางคนหยูดโอ้เอารู้จักกันแล้วกันว่าเฟนยูดรัตดำของฮอลแลนด์นะครับในปี 1991 จากนั้นได้ทำงานต่อในระดับเยาวชนที่ RWD นะครับโมเดนบีกอาลจาซีล่าและทีมเยาวชนของฮอลแลนด์จนถึงปี 2014 ประสบการณ์เยอะนะ จากนั้นครับแมนยูนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้จ้างไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมในชุดของจานหลุยฟานฮอล <laughs> เป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันจำได้ไหมจานหลุยฟานฮานที่ล้มอ่ะล้มอยู่ข้างสนามอ่ะนะครับ แล้วก็ งานที่ รับหน้าที่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ให้ คุณสตุยเฟนเบิร์กเนี่ยมีประสบการณ์ในการคุมทีมมากขึ้นครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการคนเดียวที่ KRC แก๊งนะครับจนได้มาเป็นผู้จัดการทีมนะ แล้วก็ในปี 2016 ถึง 2017 ครับ จนพี่ต้าเนี่ยได้เข้ามาร่วมงาน พี่ต้าดึงเข้ามาร่วมงานในปี 2019 ครับ เขาได้รับฉายาว่าเป็น iPod Albert Albert <laughs> สตุยเฟนเบิร์ก iPod นะครับ เพราะว่าฉายาเขาเนี่ยเวลาทำงานข้างสนามเนี่ยเขาจะมี iPod เสียบไว้ที่หูตลอดเวลาไม่รู้คุยกับใคร <laughs> เอ๊ะจะคุยกับใคร จะคุยกับทีมงานสตาฟหรือจะแอบคุยกับกิ๊กที่อยู่นอกสนามอันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่า เขาเองมีบุคลิกที่ หลายคนบอกว่านี่แหละ ที่จะเอามาคอยดึงพี่ต้าหน่อย เอาประสบการณ์ของความเก่าเนี่ยเอามาดึงตบอารมณ์ตบอากิริยาของพี่ต้าหน่อยเราเห็นหลายครั้ง <laughs> พี่สตูนเบิร์กจะ ดึงเสื้อดึงแขนบอกต้าต้าใจเย็นต้าใจเย็นโดยเฉพาะกับการที่บางทีพี่ต้าอาจจะไม่เห็นด้วย กับการตัดสินของกรรมการแล้วต้องเข้าไปโวยกับผู้ตัดสินที่4ไงแต่ใครเคยเห็นบ่อยๆนะพี่สตูนเฟนเบิร์กเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปถ้าเผื่อกล้องไม่เห็นอาจจะกระชากคอ <laughs> นะครับก็คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญโอ้มีข่าวหลายไม่ว่าจะเป็นเฮเลวีนไม่ว่าทีมจากในฮอลแลนด์หลายทีมนะครับต้องการตัวพี่สตูเฟนเบิร์กไปร่วมทีมแต่บอกว่ายังก่อนน้องขอช่วยน้องต้าก่อน <laughs> นะยังไม่ไปขอช่วยน้องต้าขอช่วยทำความสำเร็จให้กับ Arsenal ก่อนนะครับที่นั้นก็คือมือขวาคนแรกของพี่มิเกลอาร์เตต้ามาถึงคนที่สองอันนี้วัยรุ่นหนุ่มหล่อนะมาดเข้มนะครับดูแล้วเป็นมือซ้ายอ่านง่ายๆแล้วกันถือว่าเป็นมือซ้ายของพี่มิเกลอาร์เตต้าแล้วกันนะครับเขาคือคาร์ลอสกูเอสตานะสำเนียงไหมสำเนียง <laughs> ดัดจริตหน่อยสำเนียงนี้คาร์ลอสกูเอสตานะครับมาช่วยพี่มิเกลอาร์เตต้าเมื่อปี 2020 นะแล้วก็ พี่ต้าเนี่ยเป็นคนไปชวนคาร์ลอสกูเอสตานี่จากจูเวนตุสเลยนะ ไปบุกถึงอิตาลีเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอยู่นะครับแล้วก็ คุมทีมเป็นผู้ช่วยของชุด U17 นะชุด U17 พี่ตาเห็นเล็งเห็นว่าไอ้คนนี้แม่งมีแววเว้ยก็เลยไปดึงมาไอ้เราตอนแรกอ่ะเราก็นึกว่าสงสัยยกทีมมาจากแมนซิตี้ไง นึกออกป่ะพอมาทำงานมาอ๋อที่ไหนได้ค่อยๆมาดึงทีละคนทีละคนนะครับพี่คาร์ลอส กูเอต้านี่มาจากจูเวนตุสนะแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมอายุต่ำกว่า 17 ปีของแอตเลติโกมาดริดด้วยตั้งแต่ปี 2014 โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็เขาผ่านการเป็นโค้ชมาเช่นเดียวกันคนนี้ค่อนข้างที่จะดูใจเย็นดูนิ่งแต่เวลาดีใจสังเกตเห็นไหมครับนักเตะหลายๆคนนะ ชอบวิ่งเข้าไปดีใจกับพี่คาร์ลอส กูเอต้าคงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ มีประโยชน์ในเรื่องของจิตวิทยานี่เห็นไหมนอกจากบู๊บุญแล้วเนี่ยการเรื่องจิตวิทยาการเข้าถึงนักเตะการพูดคุยบางเรื่องนักเตะอาจจะไม่อยากจะคุยกับโค้ชใหญ่นะไม่อาจจะคุยกับมือขวาคือพี่สตูเฟนเบิร์กก็คุยกับคนที่แบบอายุเลี่ยๆกันลดอายุวัยรุ่นใกล้ๆกันหน่อยอาจจะมีความเข้าใจอะไรกันมากขึ้นนะครับนี่คือบทบาทของคาร์ลอส กูเอต้าถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะครับ อีกคนหนึ่งครับเป็นวัยรุ่นนะแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชคนที่3ของพี่มิเกล อาร์เตต้าสังเกตได้เลยนะจะมีพี่สตูเฟนเบิร์กเนี่ยค่อนข้างที่จะเก๋าหน่อยนะครับแล้วก็มีทางตัวของ คาร์ลอส กูเอตาอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งก็คือมิเกลโมลิน่านะครับนี่คือผู้ช่วยอีกคนหนึ่งเพราะนั้นพี่ต้าจะมีผู้ช่วย3คนนะมีผู้ช่วย3คนผลัดกันดูแลคนนี้ก็เก่งในเรื่องของจิตวิทยาด้วยสำคัญคือมิเกลโมลิน่าเนี่ยอดีตเคยทำหน้าที่เป็นมือขวาของเดียโก้ซิโมเน่ที่แอตมาดริด ช่วยกันคุมทีมแอตมาดริดได้แชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปี 2017-2018 ครับและปี 2020 พี่ต้าแอบย่องไปคุย <laughs> แอบย่องไปคุยกับมิเกลโมลิน่ามิเกลเหมือนกันไงนะก็เลยคุยง่ายนะครับก็ไปดึงตัวมา คนนี้ มีข้อดีในเรื่องของเทคนิคการเล่นรวมถึงจิตวิทยาชั้นสูงเช่นเดียวกัน สังเกตไหมคนเป็นผู้ช่วยโค้ชไม่จำเป็นจะต้องเก่งฟุตบอลอย่างเดียวหรอกมันจะต้องมีเรื่องของการจิตวิทยา ความสัมพันธ์ที่ดีจิตวิทยาในการพูดจิตวิทยาในการดูแลนักเตะนะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งคือมิเกลโมลิน่านะมาถึงผู้ช่วยคนสำคัญที่แบบโอ้โหตอนนี้ลือลั่นมากนะครับช่วงระยะเวลา 2-3 ปีมานี้โดยเฉพาะปีนี้เราทำประตูจากลูก set piece ลูกตั้งเตะได้ถือเป็นอันดับต้นๆของยุโรปเลยนะครับเขาเรียกกันว่าเจ้าพ่อลูก set piece ครับพี่นิโคลัสโจแวร์จะโจแวร์จะโจเวอร์ก็ออกสำเนียงกันเอาที่สบายใจสำหรับผมผมขอ เรียกว่านิโคลัสโจเวอร์นะครับเข้ามาเป็น ผู้ช่วยของพี่ต้าเนี่ยเมื่อปี 2021 นะครับแล้วก็โค้ชชาวฝรั่งเศสรายนี้เคยทำงานเป็นโค้ชเทคนิคที่แมนซิตี้คนนี้พี่ต้าหลังจากมารับตำแหน่งที่อาร์เซนอลค่อยปีนึงแล้วก็ค่อยไปดึงตัวนิโคลัสจูเวอร์เพราะมีความสนิทที่เชื้อกันมากตั้งแต่ตอนที่พี่ต้าเป็นผู้ช่วยเป๊ปโกเดโอล่านะครับปี 2021 เนี่ยชาวฝรั่งเศสคนนี้เคยทำงานเป็นโค้ชที่เอติฮัดก่อนหน้านั้นมา 2 ปีนะครับหลังจากเคยค้าแข้งกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ทีมชาติโครเอเชียและมองปรีเย่ด้วยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2009 เป็นอดีตนักเตะเก่าครับการที่โจเวอร์เข้าร่วมทีมโค้ชของอาร์เซนอลนั้นส่งผล ให้เกิดประสิทธิภาพในเรื่องของลูกตั้งเตะที่เราเห็นกันนี่แหละนะและยิ่งมาล่าสุดเนี่ยนอกจากลูกตั้งเตะแล้วกลายเป็นลูกทีเด็ด set piece ยิงโดยตรงก็มาจากการฝึกสอนการ ให้ความรู้กับ พี่ข้าวดิแคนไลก็เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ทำให้คู่ต่อสู้ตอนนี้มึงนอกจากมึงจะต้องระวังลูก set piece คนแล้วต้องระวังลูกยิง direct ตรงด้วยนะสำหรับพี่เดโคลัสจบแวร์ครับเป็น คนตัวเล็กๆแต่ว่า action ในสนามเห็นไหมสังเกตเถอะเวลา อาร์เซนอลได้ลูก set piece ทีไรกล้องจะต้องจับมาดูพี่เดโคลัสจบแวร์ว่าจะส่งสัญญาณยังไงอย่างล่าสุดส่งสัญญาณนี้ ถ้าแปลเป็นภาษาผมก็ยิงโค้งแม่งเลยเข้า <laughs> ยิงโค้งๆเข้าไปเลยนะเขามีทีเด็ดเยอะแยะมากบางทีเราอาจจะเห็นว่าโอ้โหใช้ลูกเพลินละลูกนี้ใช้จนเขาจำกันได้ละน่าจะต้องถูกจับทางได้ละไม่กี่วัน แมตช์ใหม่ก็จะมีลูก set piece มาอีกนะไม่ว่าจะเป็นการโยนเข้าเสาสองการโยนมาที่กรอบเขตโทษให้ volley นะโอ้โหเนี่ยครับมันก็มีหลายอย่างนะการโจมตีเนี่ยมันทำให้เมื่อปี 2020-21 หลังจากที่เข้ามาเนี่ย มี 6 ประตูนะครับ 2021-22 เพิ่มเป็น 16 ประตูและปีฤดูกาลล่าสุดเนี่ย เพิ่มเป็น 15 ประตูล่าสุดในฤดูกาลนี้เพิ่มเป็น 26 ประตูแล้วถือว่าเป็นพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับนิโคลัสจูเวอร์นะครับสำหรับโค้ชยอดตั้งเตะเขาเรียกปรมาจารย์อัจฉริยะไปแล้วสำหรับนิโคลัสโจเวอร์นะครับมาถึงโค้ชผู้รักษาประตูคนสุดท้ายที่ เป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชให้กับพี่มิเกลเดต้าผ่านการ train มาทั้งจากแอรอนลัมเดลนะครับรวมถึงในลายของดาวิดอายาที่มีผลงานในการ เล่นบอลด้วยเท้าในการออกบอลอย่างรวดเร็วในการออกมาตัด ลูก cross ลูกอะไร เพิ่มเติมเรื่องการเซฟจุดโทษนิดหนึ่ง <laughs> นะการออกบอลอย่างรวดเร็วฉับไวสายตาที่การมองการสั่งการเนี่ยครับได้ประสบการณ์จากคนนี้นักขม อินากิคาน่าปาวอนโอ้โหชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับเรียกอินากิคาน่าละกันนะเป็นคนที่ อยู่เบรนท์ฟอร์ดมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าร่วมทีมในฐานะโค้ชผู้รักษาประตูกับพี่ต้าเมื่อปี 2019 คือแทบจะมาพร้อมกันเลย นะพี่ต้ามีการเตรียมตัวนะครับ เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องรับตำแหน่งที่อาร์เซนอลเขาก็ต้องมีการติดต่อนะเขาก็เลยไปเอาอินิกิกาน่าพาวอนมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับเขาใช้เวลาคุย แป๊บเดียวเองนะเพราะว่าตัวอินิกิกาน่าเนี่ยตอนนั้นก็เป็นCEO นะเป็น CE Europa Youth แล้วก็ Star Bell ของ Nordsjælland นะครับสโมสร ในลีก ประเทศอะไรไม่จำไม่ได้น่าจะนอร์เวย์นะครับแล้วก็อดีตเนี่ยพี่ อินิกิคาน่าเคยเล่นเป็นผู้รักษาประตูให้กับบาร์เซโลนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่สังเกตได้เลยครับเวลาดาวิดเรย่าเซฟลูกโทษได้เวลาดาวิดเรย่า หรือแม้กระทั่งหลายคนเนี่ย มีการป้องกันที่ดีการออกบอลที่ดีนะล่าสุดเนี่ยเห็นไหมในแมตช์ที่เราเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดครับ ดาวิดเรย่ารับลูก corner ใช่ไหมคอสเสร็จปุ๊บเนี่ยออกบอลเร็วนะให้กับพี่ข้าวเดแกนไลท์พวบตะเบิงไปแล้วก่อนจะจ่ายให้พี่หมึกโทมัสปาเตนะพี่หมึกแก้วคลาสสิกของเราเนี่ยแหละกระทุ้งประตูนำ 1-0 แต่ว่าเสมอ 1-1 พี่เดวิดเรย่าวิ่งออกมาข้างสนามมากอดกับ โค้ชผู้รักษาประตูอินกิคาน่าอย่างแบบแหกอดกันอย่างชื่นมื่นลักษณะว่าขอบคุณนะโค้ชนะที่ช่วยพร่ำสอนนะครับนี่ก็คือเหล่าขุนพลของ พี่มิเกลอาร์เตต้าครับในการนำทีมมันเก่งคนเดียวไม่ได้มันไปคนเดียวไม่ได้มันต้องมี backup แล้วก็ backup เหล่านี้ครับล่าสุดได้รับการต่อสัญญาไปครบทุกคนแล้วจะได้รับการต่อสัญญารับค่าจ้างกับอาร์เซนอล และจบสัญญาไปพร้อมกับพี่มิเกลต้าคือเดือนมิถุนายน 2027 พูดง่ายคือหมดพร้อมกันนี่แหละแล้วเราดูแล้วกันว่าเมื่อสิ้นปี 2027 ทั้งทีมนี้จะยังได้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับและมาลุ้นกันว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้รวมถึงฤดูกาลหน้า ทั้งทีมนี้จะช่วยให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ trophy อะไรบ้างโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ที่เรามีลุ้นสุดๆเลยเดี๋ยวคืนวันพุธรู้เรื่องในการเจอกับเรอัลมาดริดนัดที่2แล้วกันนะครับเพราะนั้นนี่คือเหล่า backup ขุนพลคู่ใจนะครับของพี่มิเกลเดต้าทั้ง5ก็เอามาไว้ให้พอเป็นได้รู้จักกันละกันนะจ๊ะเจอกันในคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และที่ สำนักงานสตง.ในพื้นที่เกิดเหตุตึกถล่มนะครับเอาใจช่วยให้พี่อาสาทุกท่านทำงานแบบมีประสิทธิภาพและทำงานด้วยความปลอดภัยครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ <laughs>